สวัสดีครับลุงแดง
สวัสดีครับ อาจารย์
อ๋อครับ
โอ้ยสโลง
ครับวันนี้นะครับ อยากให้ลุงแดงนะครับ พามาชมนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ของบ้านคอหมักนัดนะครับอ่าบ้านมีอะไร
ได้เลยครับอาจารย์
ได้เลยนะครับโอ้โหย
โอ้โหยโอ้โหยยวนยาเรยวนมายวนยาเร
หัวใจ
ที่ใจว่าเวไม่รู้จะเล่ไปหาใคร
ว่าเว ไม่รู้จะเย่ไปหาใคร
จะซื้อเป
เป
ยวน
ยวนพี่ชายยอน
พี่ชายยอนยอน จะให้น้องนอนเช้าไกวเย็นไกวเลือกลิ้นและยุง
เด้อ
มายุงมาไกว
ชะ ชะ
จะคอยพัดไกวไม่ให้ยุงบินมา ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุลารักกันก็ไม่รัก ลงกันก็ไม่ลงจะยังอดเพิ่งเธอไม่ได้ จะงามยีไรหุ่นเธอจะงามยีไรเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา สวัสดีครับ คุณเศรษฐีแม่บ้านตำบลมันแจ้งข้อมังนัดเฮาครับหมู่สิบเอ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ ผมอยากมาถามว่าการให้เก่งมันทู่เนี่ยมันจากเรื่องกรุงมาจากไสนอครับเนาะ
อ๋อ ชาวบ้านเฮ็ดกันมานานแล้วจ้า แต่ว่าเมื่อจัดตั้งกลุ่มได้ก็ปีพศ2535นะคะ
ครับ มือหนึ่งในหลายหน่วยบนอครับ
มันก็ได้หลายอยู่ค่ะเพราะเลิกจากงานประจำเราก็ไม่เฮ็ดงานเข่งปลาทูเป็นงานอดิเรก มีรายได้ดีค่ะ
ครับเอาไปขายไทนอ
เอาไปขายสมุทรสงครามแล้วก็ส่งทั่วทุกจังหวัดนะคะ
ครับครับ
ต่างประเทศก็มีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กันนอน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวตะพานตรงกัน อาบน้ำกันเห็นกันทุกวีลองลองดูสิข้ามของมาละกันละกัน ฝั่งทางโน้นลมก็ไปปานพี่จะว่ายน้ำไปบอกหัวใจทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันฟังมาละกันด้วยใจ เออ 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 เออโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
แม่บ้านข้อบางนาด
ค่ะ
ตำบลบ้านแจ้งหมู่สิบเอ็ดข้อบางนาดนะครับเนาะ
ค่ะเบนค่ะ